คุยกันเขาก็เคยพาดพิงถึงคุณนะคะว่าเออก่อนหน้าตอนเจอกันมันไม่ค่อยถูกชะตาอะไรใดๆแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เหมือนในหนังที่แบบสองคนที่เคยเกลียดขี้หน้ากันก็เป็นเพื่อนกันนะคะแต่เขาให้ข้อมูลในคุณสิกว่าดิฉันว่าคุณเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคน
อืม
sensitive มากคุณจงจอ
เป็นคนที่อะไรนะ
sensitive มาก sensitive มาก
ไอ้จอรอนะ
เออกับจรอมีการงอนมีการงอนมีการง้อกันเวลาไปพาท่งพาร์ตี้ชอบง้องอนกันเหรอคะ
มันอ่ะงอน คือมันเคยงอน แล้วก็ เราก็ต้องไปงอเนาะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องงอนกันเรื่องอะไรเด็กเด็กเนี่ย
เหม
วัยืนี้
อนตอนแรกนัดกันว่าจะไปแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยขอโทษเดี๋ยวเราต้องแบบ <laughs> มีนัดอื่นอะไรอย่างงี้
เอาเทเขาเอาเทเขา
ผมบอกอ้าวแล้วนัดแต่แรกทำไม ก็ต้องไปหามันด้วย
โอ้โห
คือ เดี๋ยวนะ มึงนี่เยอะนะ
ก็นะ ก็นัดเขาไว้อะเจมมันก็ถูกแล้วป้าก็จะไปเท
ใช่ก็ผิดแล้วมันก็มีบางวันที่
เออ
ทำตัวแย่มากเลยเจ และอีกวันก็แบบ โทรมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแบบจำได้ไหมเมื่อคืนทำอะไร มันก็บอกอ๋อ
อืม
เหรอโอ้ขอโทษ
เฮ้ยแมนแมนคุยกันว่ะ <laughs> แค่นี้นะแล้วเคลียร์ถูกไหมก็เคลียร์จบไม่ติดค้างใดๆ
ไม่ เออ
เออดี
ตลก
นี่เดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์บทตพฤหัสหน้าจะมีอะไรอยากเผามันไหมเออมีอะไรอยากเผามันไหมพี่จะได้ไปถามมันต่อให้
บทต โอ้โห บทต
ขอหน่อยเลยเออขอหน่อย เอาที่ออกอากาศได้
โหยคิดไม่ออกเลยอ่ะบทตนี้ ออกจากบ้านบ้างหรือเปล่านะ
หรอ
เห็นมันไม่ออกจากบ้านเลยอ่ะ
ที่นางหนวดเคราเฟิร์มอะนะใช่ไหมตอนที่ไลฟ์กันสมัยนู้นน่ะ
อืม เดี๋ยวนี้เป็นนักธุรกิจแล้ว
เออ
คุณบทต
หรอ
อ่ะอืม
อ้าวได้ได้ได้
ฝากบอกบทตให้รับโทรศัพท์ด้วยนะครับโทรไปไม่เคยรับเลยครับบทต
อันนี้บทตหรือพี่ย้ง
ไม่ใช่
ไม่แซวแซวเพราะว่าเจมเคยบอก แต่พี่ย้งรับโทรศัพท์พี่นะพี่จะบอกพี่ happy มากพี่รู้สึกเป็นแบบเป็นบุคคลผู้โชคดีมาก
คุยไหมคุยไหม
ที่พี่ย้งไม่ แต่พี่บอกพี่ย้งโทรกลับพี่นะพี่ปลื้มมากพี่ไปอวดคนแบบได้แบบทั้ง
เฮ้ยเขาก็เคยโทรหากลับเคยโทรกลับหาผมนะ
ทั้งค่าย เออเราเป็นผู้โชคดีไง
โทรบอกว่าอ๋อไม่ว่าง โอเค
<laughs> โอเคเอาล่ะอีก7 นาทีสุดท้ายนะคะเห็นไหมแล้วเราก็คุยกันได้แบบ ถูกไหมเจมส์ไม่เออเห็นไหมเพลินเพลินเพลิน
เพลิน มาเพลงสุดท้าย
ประเด็น อืม